มาครับเช้านี้นะพามาชมนะฮะคิวติดตั้งวันนี้นะครับ วันศุกร์นี้ก็เป็นคิวของ Toyota Revo นะฮะชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ มี เอฟ ซี หลายเจ้าถามมานะครับบอกนะครับขอรีวิวหน่อยวิธีการติดตั้งรวมถึงงานติดตั้งจริงนะครับ อยากจะดู สี่ถึงห้า นาทีหรือไม่ก็ ห้าถึงสิบ นาทีครับลูกค้าขอให้ทำให้หน่อยนะฮะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะจะไปลงเป็นเรียลทั้งหมดเลยนะฮะเพราะนั้นลูกค้าในแพลตฟอร์ม YouTube ถามมานะครับและขอมานะก็จัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะฮะสำหรับ Toyota Revo นะฮะคันนี้ก็แกะแผงประตูนะฮะรวมถึงช่องแคปนะฮะตอนนี้แกะพลาสติกออกหมดแล้วนะฮะรวมถึงแผงหลังและใต้พื้นนะครับช่างทำการแกะเพื่อทำการแดมพื้นนะครับเนี่ยฮะกำลังทำการแดมพื้นแล้วก็แดมแผงหลังนะครับ ส่วนประตูช่างทำการร้อยสายเราเดินสายลำโพงให้ใหม่เลยนะฮะเข้าไปตรงที่ power amp เลยนะครับไม่ได้ใช้สายลำโพงเดิมนะครับตัดต่อเอาไม่เอานะครับแบบนั้นนะฮะเราเลิกใช้วิธีนี้มานานมากแล้วนะฮะเราเดินสายใหม่ทั้งหมดเลยนะเพื่อความมั่นใจและเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะฮะ นะครับตอนนี้ช่างทำงานสี่คนนะฮะ แบ่งกันทำหน้าที่นะครับตอนนี้ฮะ ขึ้น กระบอกฟิวส์นะฮะตัวนี้เป็นงบประหยัดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ สิบนิ้วโกงปั๊มนะฮะ แม่เหล็กหนึ่งก้อนหนึ่งห้าหกนะฮะ ก็จะเห็นว่างานคืบหน้าประมาณนี้นะครับ นี่ฮะลำโพงเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างหยิบขึ้นมาดูหน่อยฮะ อ่านี่ฮะลำโพงนะฮะพร้อม spacer นะฮะอันนี้ไม่มี damp ประตูนะฮะเราทำให้ในราคาประหยัดแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูหูช้างฮะ ช่างหยิบหูช้างขึ้นมาอันนี้เป็นหูช้างนะฮะเฉพาะหูช้างนี่ก็หลักพันแล้วนะครับ นะเราให้ไปเลยแบบนี้นะฮะ ให้เวทีเสียงสูงขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้อรรถรสในการฟังที่ดีนะฮะ ช่างทำการ damp พื้นด้วยแผ่น damp Data System นะฮะเป็นแผ่น damp แบบมีฟอยล์นะฮะเพราะนั้นกันความร้อนและเก็บเสียงในตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ช่างทำงานสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต กันในคลิปต่อไปนะครับ